เรากำลังจะไปกันที่ไหนกันครับ คุณครูต่อพงศ์ครับ
ถ้ำผาผึ้งครับ
ครับตอนนี้เราเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยนะครับ ว่าจะไปเที่ยว วัดถ้ำผาผึ้งกันนะครับ จากที่คุณครูต่อพงศ์จะไปทานเกี๊ยวซ่าที่บ้านยางครับ
เดี๋ยวจะได้ไปไปจอดตามเดียวก่อนแน่
ครับ คือคุณครูต่อพงศ์เขาจะไปตามรอยกินเกี๊ยวซ่ากับผมนะครับ แต่ตอนนี้โดนผมดึงมาที่วัดถ้ำผาผึ้งแทนแล้วครับผม ไป โอ้โหถนนนี่ขึ้นตะไคร่น้ำเลย
อ่า
ครับก่อนที่เราจะไปรับชมบริเวณของวัดถ้ำผาผึ้งนะครับ รบกวนทุกคนกดติดตาม กดไลค์ให้กับช่องกกมด้วยนะครับ ไปเราไปกันเลยครับผม ครับตอนนี้เรามาถึงกันที่วัดถ้ำผาผึ้งแล้วนะครับทุกคน ไปเราจะพาทุกคนเข้าไปดูใกล้ๆนะครับผม ที่นี่คือความมหัศจรรย์ตรงที่ รังผึ้งหลวงนะครับจำนวนมากครับอยู่บนปากถ้ำครับทุกคนครับ
Wow.
ครับลามไปถึงบนต้นไม้เลยครับผม ครับเราตามแฝกไปครับ
ดูรังถ้ำผาผึ้งแต่เราได้ของที่ระลึกเป็นรังแตน สีเหลือง
วัดถ้ำผาผึ้งนั้นตั้งอยู่ที่ตำบลหนองบัว อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากหมู่บ้านใหม่หนองบัว ชุมชนคนไทยเชื้อสายจีนประมาณหนึ่งกิโลเมตร และที่ผมจะพาไปดูคือ รังผึ้งหลวงนับร้อยรัง สร้างที่บริเวณหน้าผาปากถ้ำ และบริเวณต้นไม้รอบๆปากถ้ำของวัดถ้ำผาผึ้งแห่งนี้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ
ตอนนี้นะคะจะมาไหว้พระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เขาก็มีธูปแล้วก็ไฟแช็กให้ด้วย แต่ยังคิดอยู่นะคะว่ากลิ่นธูปหรือควันเนี่ยจะมีผลต่อผึ้งที่ทำรังอยู่ข้างบนหรือเปล่านะคะ ก็ขอ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้มา นมัสการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะคะ ก็ให้เราได้ชมความสวยงามของวัดถ้ำผาผึ้งอย่างปลอดภัยค่ะ
วัดถ้ำผาผึ้งแห่งนี้ก่อตั้งโดยอดีตเจ้าอาวาสหลวงปู่จันทร์ จันทรวโร เป็นวัดกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต มีคณะพระสงฆ์ลูกศิษย์หลวงปู่หมุนเวียนกันมาจำพรรษาและปฏิบัติธรรมเรื่อยมาไม่ขาด และมีญาติโยมเข้ามาทำบุญปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำครับ และบริเวณภายในวัดมีความร่มรื่น สงบ ร่มเย็น และมีมหาเจดีย์อนุสรณ์พิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่จันทร์ จันทรวโร ตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดด้วยนะครับ บริเวณหน้าปากถ้ำยังมีพระธาตุพนมจำลองตั้งอยู่ เพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาได้กราบไหว้บูชาระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วยครับ
สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราก็ได้มาเที่ยวที่วัดถ้ำผาผึ้ง ก็มีคำสุภาษิตเกี่ยวกับการทำความดีมากมายนะคะ แต่ที่ถูกใจก็ตรงนี้เลยค่ะ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำก็อยู่ที่ทำตัวค่ะ สวัสดีค่ะ